ครับกลับเข้ามาเบรกที่สองของรายการ Music Impression นะครับ วันนี้อยู่กับพี่มิ้นนะครับโหพี่มิ้นเพราะมากครับเพลงเมื่อกี้ที่ร้องไป
ขอบคุณมากค่ะ
น้องๆทุกคนประทับใจมากครับพี่
พี่ก็ประทับใจมากค่ะ <laughs> นานๆจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะคะ
<laughs> ครับ ครับพี่มิ้นก็รายการเราก็เป็นรายการดนตรีนะครับพี่เราก็อยากจะคุยเรื่องสบายๆ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะครับก็ถามเลยพี่พี่มิ้นพี่มิ้นเริ่มเล่นดนตรีมาเนี่ยเริ่มร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นมาเป็นไงพี่เป็นยังไงมามาได้
จริงๆแล้วอ่ะพี่เนี่ยเอ่อเท่าที่จำได้นะ เกิดมาเนี่ยก็ได้ยินเสียงดนตรีแล้วล่ะเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรี
ครับ อืมครับ
แล้วก็เอ่อคุณพ่อเล่นแจ๊ส
ครับ
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ตามเนี่ยจะต้องกระเตงลูกสาวเนี่ยไปด้วยทุกที่เลยฉะนั้นแบบว่าเรื่องของเสียงเพลงดนตรีนี่มันจะฝังเข้าไปในสายเลือด
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับมัน
อืม ครับ
แล้วพอพี่อายุประมาณสักสามสี่ห้าขวบ คุณพ่อก็พยายามปั้น
อืม
หกขวบเนี่ยขึ้นเวทีแล้ว คือ
สามสี่ห้าขวบเริ่มปั้นเลยเหรอครับเนี่ย
ฮะ เริ่มปั้นหมายถึงว่าเขาก็ให้ร้องเพลง
โอ้โห
แล้วก็เพลงที่ได้ฟังส่วนใหญ่เป็น คือพูดง่ายว่าพี่เติบโตกับเพลงสากลนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นสมัยนั้นก็พวกคาร์เพนเตอร์อะไรเอ่ย
ครับ
แล้วก็เอ่อก็ซึมซับเพลงเหล่านี้แล้วก็พอพออายุหกขวบก็ขึ้นเวทีใหญ่
อืมอืมครับ
คุณพ่อก็จะเล่นในบิ๊กแบนด์แล้วก็ให้ผลักดันให้ลูกสาวไปร้องเพลง
ครับ
แล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เออ ถามว่าชอบไหมนะตอนนั้นก็ก็ก็คุณพ่อชอบแล้วเราก็อยากจะ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะให้คุณพ่อมีความสุขเราก็จะไปร้องเพลงแต่เอ่อพอเริ่มโตขึ้นมาเอิ่มประมาณสิบขวบประมาณเก้า
อืม
เก้าสิบขวบเนี่ยก็ร้องอยู่ในโบสถ์
ครับ อืม
ตอนนั้นเป็นคาทอลิกนะคะ
ครับ
เพราะทุกวันนี้เป็นเป็นพุทธไปแล้วแต่ตอนนั้นสมัยนั้นเป็นคาทอลิกแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะไปเล่นดนตรี
ครับ
พี่ก็จะเล่นกีตาร์พี่เริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่อายุประมาณแปดเก้าขวบ
ครับ อืมอืม
แล้วก็เล่นดนตรีร้องเพลงในโบสถ์เนี่ยกับเพื่อนสาวอีกสองคนโยลี่กับเทอรี่วงคริสตัลนะคะ
ครับ
พอประมาณสิบเอ็ดขวบพูดง่ายๆว่าโอ้โหชีวิตพี่ตั้งแต่เกิดมาจนมาถึงปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องราวของดนตรีทั้งหมด
อืม
เรื่องเรื่องราวของการร้องเพลงเป็นสิ่งที่ไม่เคยห่างหายกันไปเลยก็เลยเป็นสิ่งที่พี่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นเป็นขาเป็นแขนครึ่งหนึ่งของชีวิตของพี่อืม
ครับ ครับ อืม มาอยู่ในร่างกายพี่ครึ่งหนึ่ง
อยู่ในร่างครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยนะครับพี่
อีกครึ่งหนึ่งคือธรรมะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องธรรมะกันนะครับ ตอนนี้เราพูดเรื่องดนตรีกันนิดอีกนิดหนึ่งพี่อีกนิดหนึ่งครับให้แฟนให้แฟนๆได้ได้ทราบความเป็นมาความเป็นไปของพี่มิ้น
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ อืม
เพราะว่าอืมจริงๆแล้วเนี่ยอ่าคือเสียงเสียงเพลงของพี่มิ้นเนี่ย
ค่ะ
มันมันอยู่ในใจของ
หลายๆคนอืม
ใครหลายๆคนใช่ครับพี่แล้วก็เพลงของพี่มิ้นเนี่ยตั้งแต่อดีตตั้งแต่พี่ร้องไว้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีคนเอากลับมาทำใหม่อยู่ตลอด
อืม ใช
ล่าสุดเพลง่ละครช่องเจ็ด ผมไปเปิดเจอปุ๊บก็เป็นเพลงที่เพิ่งจบไปที่เราร้องเลยครับ
ไอ้ขอเพียงที่พักใจ
ใช่ เขามาทำใหม่ใช่ไหมครับเรื่อง
ใช่เขามาทำใหม่
หนังสักเรื่องหนึ่งครับของช่อง เจ็ด ผม ผมก็เปิดดูผ่านๆ
ใช่ใช่ใช่เขาก็มาคนก็มา
ครับ
cover กันนะคะเพลงของพี่เนี่ยพูดง่ายๆว่าอ่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ของมาลีวัลย์นะคะเพราะว่าอยู่มาในวงการเพลงนะคะแล้วก็อ่ารวบรวมอัลบั้มทั้งหมดตั้งแต่ทำชุดแรกชุดแรกนี่เนี่ยไปทำกับพี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์นะคะเราไปบันทึกเสียงกันที่อเมริกา
อ๋อยี่สิบเก้า ครับ ครับ ครับ
ที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็อัลบั้มสองชุดเนี่ยไปอัดเสียงที่อเมริกาแล้วก็มาถึงชุดนั้นมาลีวัลย์ชลัดแล้วก็มาถึงวันนี้อัลบั้มล่าสุดของพี่น่าจะเป็นเพลงผู้ประกอบละคร
ครับ
ต้นปีก็มีเพลงประกอบละครเวียงร้อยดาวนะคะแล้วก็รวมๆแล้วพี่น่าจะมีประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบแปด อัลบั้มรวมอัลบั้มพิเศษใช่ค่ะก็นับนับไปแล้วก็
ยี่สิบแปดอัลบั้มเลยเหรอครับ เฉลี่ยก็ปีละอัลบั้ม
ปีละอัลก็บางทีปีหนึ่งก็อาจจะสองอัลบั้มแล้วแต่มันมีรวมชุดพิเศษด้วย
ประมาณประมาณ ครับอืม ครับ
ซึ่งเพลงของพี่เนี่ยมันเป็นบอกบอกตรงนะเอเพลงของพี่ร้องยากมาก
ครับ ใช่
พี่จะต้องบอกว่าเพลงร้องยากมาก
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมโปรดิวเซอร์จะแบบว่าเขาจะเน้นให้แบบว่าเออเนี่ยพี่จะต้องร้องเพลงรักเศร้าอกหักนะพี่จะต้องเน้นเรื่องของอารมณ์
ครับ
เน้นเน้นเน้นในด้านของการร้อง range ที่ค่อนข้างที่จะกว้างมาก
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่อัลบั้มชุดแรก
ใช่ครับใช่ครับ ก็ถ้า
แล้ว
ถ้า ถ้าพูดถึง ศิลปินคุณภาพบ้านเราแถวหน้าต้องพี่มิ้นท์นะครับ ศิลปิน ศิลปิน ศิลปินหญิงนะครับ คุณภาพจริงๆ เพราะว่าเพลงพี่เนี่ย นักร้องอาชีพเนี่ยเอาไปร้องกันเนี่ย บอกตรงว่าหาคนที่จะร้องคีย์เดียวกับพี่เนี่ยยากมาก
ยาก
ส่วนมากจะขอทดคีย์ครับพี่
ยาก ซึ่งเพราะว่าเวลาพี่ไปที่ไหนเนี่ย อย่างเพลงขอพี่ที่พักใจ มีแต่คนต่อว่าทั้งนั้นเลย ทำไมร้องเสียงสูง อยากร้องเพลงนี้ในห้องคาราโอเกะ แล้วก็ไม่สามารถ เพราะว่ามันสูงมาก
ใช่มันสูงมากครับพี่
มันสูงมาก ก็ ก็ ก็ไม่รู้อ่ะ เอ่อ พี่ตุ่น ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ในอัลบั้มชุดนั้นก็บอกว่า ร้องอย่างเงี้ยถูกแล้วมันได้ มันเข้าถึงอารมณ์
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเพลงของพี่เนี่ย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
คือที่พี่รู้สึกว่ามันยังอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะ เพราะ เพราะเรื่องของการสื่อสาร
อืม
การเข้าถึงใจของคนใช่
เพราะเพลงเพลงมันเข้าถึงจิตใจของคน
เข้าเข้าถึงจิตใจของคน
ครับ
คนที่พอฟังปุ๊บเนี่ย โดยเฉพาะคนที่อกหัก
อืม
คนที่แบบว่านะ โดนอยู่ในโหมดนี้เนี่ย ทุกคนจะแบบว่า แม้กระทั่งผู้ชายแม้กระทั่งผู้ชายด้วย
อิน อินมาก
เคย เคยมีผู้ชาย
อืม
ฟังเพลงพี่แล้วอยากจะฆ่าตัวตาย อยากจะกระโดดตึก
อุ๊ย
จริง อันนี้เรื่องจริง
เออ
เรื่องจริง แล้วก็เอาแบบว่าเขามาขอบคุณพี่ที่หลังเขาบอกว่า
ครับ
โอ้เนี่ยพี่มาลี พี่มาลีวัลย์ผมแบบต้องขอบคุณพี่นะที่เป็นเพื่อนผมในยามที่ผมรู้สึกทุกข์มาก
ครับ
เพราะเพลงของพี่เนี่ยช่วยให้ผมมีกำลังใจมากขึ้น
อืม
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ ก็อย่างน้อยเพลงของเราก็ ให้กำลังใจคน มันไม่ใช่ว่าฟังเพื่อ
ฟังแล้วเศร้า
สนองเออใช่ฟังแล้วเศร้าอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเขาด้วย
อืมฮะ ครับ
ในยามที่เขาทุกข์
ครับ ศิลปินในดวงใจของพี่มินครับ
โอ้มีหลายคนแต่ถ้าสมมุติถึงถ้าจะพูดถึงว่า
อืม
ในดวงใจคนแรกจริงๆนะน่าจะเป็นคาร์เพนเตอร์
คาร์เพนเตอร์ครับ
คาร์เพนเตอร์เพราะว่าพี่ก็เติบโตมาด้วยเพลงของคาร์เพนเตอร์
อืม
เติบโตเพลงของเขาเนี่ยหมายถึงว่าก๊อปปี้ก๊อปปี้ทุกเม็ดของเขาด้วยเหมือนกัน
คือเขาร้องยังไงเราร้องอย่างนั้นเลย
อ่าเขาร้องอย่างนั้นก็ก็ก็ดีนะพี่ก็คิดว่าเออ เพราะคาร์เพนเตอร์เนี่ยโทนเสียงเขาจะต่ำ
ใช่ครับ
แล้วก็นักร้องอีกคนหนึ่งที่พี่พี่ชื่นชอบมากคือโอลิเวียนิวตันจอห์น
อืมครับ
เขาก็จะเป็นอีกนักร้องหนึ่งที่มีเสียงที่สูงมากพี่ก็เอานักร้องสองคนนี้เนี่ยมารวมกัน
ครับ
จะ ถึงทำให้พี่เนี่ยมี range ที่กว้างขึ้นมีทั้งคาร์เพนเตอร์ในตัวพี่แล้วก็โอลิเวียนิวตันจอห์นในตัวพี่ด้วย
อืมครับ อืม พี่มิ้นครับ
ค่ะ
Music Impression ของพี่มิ้นคือ พี่มิ้นขยายให้ผมนิดหนึ่งครับ ความประทับใจ
Music Impression ความประทับใจ
ครับ
จริงๆแล้วเราพูดถึงดนตรีเนี่ยมันเป็นภาษา universal มาก
ใช่ครับ
บางครั้งเนี่ย จะเป็นประเทศหรือชาติไหนก็ตามนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของดนตรีจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ตามหรือภาษาจีนก็ตามหรือ
อืม
ภาษาเขมรก็ตาม
อืม
มันเป็นภาษาที่เราสามารถสื่อกันได้ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่า communicate กันได้
ครับ
ด้วยภาษาดนตรีซึ่งจริงๆแล้วมัน
อืม
มันเป็นอะไรที่วิเศษมากโลกใบนี้ถ้าขาด ดนภาษาดนตรีเนี่ย
ดนตรีครับ
มันจะเป็นโลกที่จืดมาก
ใช่ครับพี่
ชีวิตก็คงจะแบบมันไม่มีสีไม่มีสันเลยพี่คิดว่าดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้
อืม ครับ
เรายิ้มได้มีความสุข
ใช่ครับพี่
แล้วก็เรามีความสุขเราก็สามารถมอบความสุขนี้ต่อให้กับทุกๆคนด้วย
แชร์ให้คนอื่น
ใช่
ครับ
นั่นแหละค่ะ
ฮะ ทีนี้มาถึง
<laughs> ค่ะ
งานล่าสุดของพี่มิ้นตอนนี้พี่มิ้นกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนเนี้ย
คือตอนนี้เนี่ยพี่กำลังทำอัลบั้มเพลงธรรมะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัลบั้มชุดแรกที่ได้ทำไปเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้ว
ครับ
คือ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วพี่เติบโตเนี่ยพี่เติบโตจากการเป็นคาทอลิกมาก่อนเพราะคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นคาทอลิกที่เคร่งแล้ว
ครับ ครับ คุณคุณพ่อพี่มิ้นเป็นชาว
เป็นเป็นชาวฟิลิปปินส์คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวฟิลิปปินส์
เป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ คุณพ่อคุณแม่อ๋อเป็นฟิลิปปินส์ทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
และพี่เองพี่เกิดที่นี่ พี่เกิดที่นี่พี่ก็เลย ถือว่าพี่เป็นคนไทยคนหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็ พอคุณพ่อเสียเนี่ยพี่ก็หันมา เอ่อหันมาทางพุทธสายพุทธเพราะรู้สึกว่าเรื่องของการทำบุญเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ส่วนบุญกุศลตรงนี้พี่ก็เลยหันมาทางนี้แต่พูดถึงว่าเรื่องของการทำบุญเนี่ยพี่ทำบุญมาตั้งแต่เด็กแต่แอบคุณพ่อนะไม่บอกคุณพ่อเพราะคุณพ่อ
อืม ครับครับ อืม อ๋อ
ถ้าคุณพ่อรู้ว่าเราทำบุญคือจริงๆแล้วมันเป็นการผิดศีลในใน
ในศาสนาครับในศาสนาคริสต์ครับ
สายของ ของศาสนาคริสต์จากตรงนั้นมามาถึงวันนี้เนี่ยพี่ก็เข้าปฏิบัติธรรมและรู้สึกซาบซึ้ง
ครับ อืม อืม
ในรสพระธรรมก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณศาสนาด้วยการที่แบบว่าพี่ทำเพลงธรรมะขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็มอบเพลงดีๆเหล่านี้ให้กับโครงการเยาวชนที่ยุวพุทธค่ะ
ครับ
ยุวพุทธิกสมาคมก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ ของทุกๆคนนะคะแต่ว่าคอร์สที่พี่เอา ซีดีธรรมะนี้เนี่ย <coughs> ไปให้ทางยุวพุทธใช้ก็คือคอร์สของเด็กเยาวชนคืออย่างน้อยพี่มีความรู้สึกว่าเพลงมันก็สามารถเพลงธรรมะก็สามารถที่จะขัดเกลาจิตใจเด็ก
ครับ เดี๋ยวเบรกสามของรายการเนี่ย
ๆค่ะ
ผมจะให้พี่มิ้นนะครับพาน้องๆน้องๆอ่าของอ่ารู้สึกของพี่มิ้นนะครับ
ค่ะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของพี่เองลูกศิษย์ของพี่เอง
มาร้องเพลงธรรมะของพี่มิ้นที่พี่มิ้นได้ทำไว้
ธรรมะ ค่ะ เป็น
นะครับ
เป็นเพลงแรกอัลบั้มชุดสอง
อืม
ชื่อพรหมวิหาร
ชื่อผมวิหาร
สี่
เดี๋ยวเบรกหน้านะครับต้องติดตามนะครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
<laughs>
อ่าวันนี้เนี่ยทางรายการเนี่ย คือแบบเป็นเกียรติมากพี่มิ้นเพราะผมชื่นชอบพี่มิ้นตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อก่อนเล่นดนตรีก็เพลงพี่มิ้นนี่เล่นแล้วแบบมีแต่คนชอบอะครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
พอเล่นปุ๊บนี่ปุ๊บคนทุกคนต้องแบบต้องหยุดฟังเลย
ค่ะ
อะไรนะครับวันนี้พี่มิ้นมาเนี่ย ผมมีเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งครับพี่มิ้น
โอ้
เมื่อกี้ที่พี่มิ้นร้องเพลงกับเราอยู่เราก็แอบถ่าย ภาพของพี่มิ้นไว้นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลย
นะครับ ต้องรบกวนพี่มิ้นเซ็นให้เอด้วยครับ
ขอบคุณมากๆอ๋อเหรอคะโอเคเก็บพี่ก็มีด้วยใช่ไหมคะ
เก็บเป็นที่ระลึกครับ มีด้วยครับทำให้พี่มิ้นด้วยครับ
อ๋อพี่ก็มีด้วยโอเคค่ะ
พี่มิ้นครับครับ
โอเค
อืมเยี่ยมเลยครับพี่
ขอบคุณนะคะโอ้
ครับ ครับผม ฮะ ก็วันนี้ทางรายการ Music Impression นะครับ ผมก็ทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนก็ขอบคุณพี่มิ้นครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติมานะครับ ครับผมโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเยอะผมเชิญพี่มิ้นนะครับ
นะอย่าลืมนะ
<laughs> แน่นอนครับพี่
เดี๋ยวพี่จะมีธรรมะชุดสองเพลงที่สองมา <laughs> ค่ะ
ได้เลยครับพี่ได้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับพี่นะครับนั่นเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับฟังเพลงพี่มิ้นนะครับ